สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเมฆสาธุคนเดิมนะครับ นะในเพจเมฆสาธุพระเครื่อง ยังไงฝากพี่ๆ กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามเมฆสาธุพระเครื่องทาง Facebook แล้วก็ YouTube กันด้วย วันนี้นะครับจะมานำเสนอพระเครื่องอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ราคา ยังไม่แพงมากนะฮะ แล้วก็น่าใช้ผมบอกเลยนะว่าพุทธคุณเกินราคาที่พี่ๆจะไปหาเช่าแน่นอนนะครับ การันตีให้เลยนะครับอ้าววันนี้เรามานำเสนอนะครับ พระเนื้อผงพิมพ์คะแนนนะครับนี่ นะครับ หลัง หลังตราแผ่นดินนะครับ จัดสร้างใน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า นะครับ ณ วัดอรุณราชวราราม นะฮะธนบุรีนะครับ พิธีเนี่ยยิ่งใหญ่มากนะครับ มวลสารศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศนะครับ นี่ นะ ทางวัดเนี่ยจัดสร้างในวาระ ร้อยปีของพระเครื่องสมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสีนะโดยทางวัดอรุณเนี่ยได้นำ มวลสารส่วนผสม ผงเก่าของสมเด็จวัดระฆัง สมเด็จบางขุนพรหม แล้วก็สมเด็จวัดเกศชโยนะครับที่สะสมตกทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น และมวลสารศักดิ์สิทธิ์อีกมากมายอาทิเช่นนะครับผงธูปที่บูชาพระพุทธรูปสำคัญสำคัญ นะดินจาก สถานที่สำคัญสำคัญ นะแล้วก็ดินจากสังเวชนียสถานสี่ตำบลว่านร้อยสี่กว่าชนิดเกสรดอกไม้ร้อยแปด และก็ด้านหลังเนี่ยจะประทับตราแผ่นดินเล็กไว้ทุกองค์เห็นไหมฮะเนี่ย นะครับ นะในพิธีเนี่ย มีเกจิอาจารย์นะผู้เรืองเวทมากมายมาร่วมปลุกเสกถึงร้อยเก้ารูปอาทิเช่นนะครับ หลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอม หลวงปู่นาควัดระฆังหลวงพ่อทองวัดจักรวรรดิหลวงปู่เทียนวัดโบสถ์หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณี หลวงพ่อเต๋คงทองหลวงพ่อแทนวัดธรรมเสนหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันหลวงพ่อเสงวัดกัลยาและก็หลวงพ่อเล็กวัดเขาดินเป็นต้นนะครับ นะ เนี่ย ตามพิธีเนี่ย เกจิอาจารย์เหล่านี้เนี่ยได้ร่วมพิธีโดยญาณวิเศษเพ่งอธิษฐานจิต นะโดยเจ้าคุณนรรัตน์ราชมานิตวัดเทพศิรินทร์ด้วยนะครับคือ อ่าเจ้าคุณนอเนี่ยไม่ได้มานะครับไม่ได้รับนิมนต์มาแต่ว่าอธิษฐานจิต นะครับจากที่วัดนะ องค์นี้เนี่ย เป็นพิมพ์คะแนนนับร้อยนะครับเนื้อผงเก่าธรรมชาติ ตามอายุนี่ น่าจะเกือบหกสิบปีแล้วนะครับตรากด นะ จมเล็กคมชัดและก็ลึกนะครับ ธรรมชาติเนี่ยจะดูง่าย นะครับ เอาเป็นว่าผมบอกเลยนะว่า พระรุ่นนี้นะครับ น่าใช้กว่า สมเด็จวัดระฆังร้อยปีเสียด้วยซ้ำ นะครับราคายังเบากว่ากันเยอะ นะฮะ เอาว่าพระแบบนี้นะ หลักพันพี่ๆนะครับร้อยปีไปเท่าไหร่ล่ะจะเกือบแสนแล้วอะนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาให้ดูกัน เนี่ย เนี่ยครับ เนี่ย เนื้อหามวลสารเนี่ย เขาสูตรวัดระฆังเลยนะ นะครับ องค์นี้ก็จะ ผ่านการใช้นิดนึงนะครับ นะ เห็นไหม ดูความเก่าในเนื้อนะครับ เหมาะสำหรับให้เด็กหรือผู้หญิงนะครับ แขวนติดตัวนะเพราะพระเนี่ยมีขนาดที่เล็ก นะครับเนี่ยดู เนี่ยพี่ๆดูนะครับเนี่ย เนื้อจัดเลยอ่ะ นะจัดสร้างตั้งแต่สมัย สองพันห้าร้อยเก้า นะฮะ นะครับเนื้อสมเด็จนะครับเขาจะนุ่มนวลตาพี่ๆสังเกตดูได้นะครับ อ่ะโอเค วันนี้เท่านี้ก่อนละกันนะครับแล้ววันหลังจะนำพระเครื่องแล้วก็สาระดีๆมาแบ่งปันกันอีกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับเมฆสาธุพระเครื่องนะครับทาง Facebook แล้วก็ YouTube กันด้วยวันนี้กราบลาไปก่อนสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเมฆสาธุพระเครื่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ